จิ้งจอกเฟนเนก สายพันธุ์จิ้งจอกที่ตัวจิ๋วที่สุด จิ้งจอกเฟนเนก หรือที่อาจจะรู้จักกันในชื่อ จิ้งจอกทะเลทราย และจิ้งจอกเฟนเนก อาศัยอยู่ในทะเลทรายทางตอนเหนือของแอฟริกา โดยจิ้งจอกเฟนเนกเป็นจิ้งจอกขนาดเล็กที่สุดในบรรดาจิ้งจอกด้วยกัน พอเมื่อโตเต็มที่จะมีน้ำหนักเฉลี่ยราวๆ 1-2 กิโลกรัม และมีขนาดเพียง 15-20 เซนติเมตร และนิสัยของจิ้งจอกเฟนเนกนั้น มีลักษณะนิสัยคล้ายๆกับแมวและสุนัขรวมกัน เพราะจิ้งจอกเฟนเนกเป็นสัตว์ที่ฉลาด มีไหวพริบ คล่องแคล่ว ว่องไว ทั้งยังมีนิสัยขี้เล่นและซุกซน ชอบอาศัยกันเป็นฝูง เหมือนสุนัข แต่ในบางครั้งก็กลายเป็นว่าชอบอยู่สันโดษ ไม่ชอบยุ่งกับใคร แล้วยังว่ากันอีกว่าจิ้งจอกเฟนเนกเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวอีกด้วย อีกหนึ่งจุดเด่นของจิ้งจอกเฟนเนกก็คือ ใบหูที่มีขนาดใหญ่มหึมา ที่มีไว้เพื่อช่วยในการระบายความร้อน หรือใช้ฟังเสียงของเหยื่อและศัตรู อีกทั้งยังสามารถได้ยินเสียงไกลเกือบ 4-5 กิโลเมตรกันเลยทีเดียว และคลิปนี้จบลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนี้กันให้ด้วยนะครับ